ทีเคคาร์คัลเลอร์สวัสดีครับผมมาผสมสีตามตัวอย่างกันดีกว่า อี พี ที่สามสิบเก้า กันแล้วนะฮะ ตัวอย่างชิ้นงานตัวนี้เป็นฝาถังของรถกระบะ Isuzu All New นะฮะเป็นสีเขียวขี่ม้ามุกทองอ่ามาผสมกันเลยดีกว่าฮะหลายๆท่านถามบอกว่าทำไมไม่ใช้สีเบอร์ไปเลยหรือทำไมไม่ใช้เครื่อง ผสมสีอัตโนมัติไปเลยผมบอกเลยว่าเราต้องผสมให้ตามสภาพรถปัจจุบันมากที่สุดฮะถ้าเป็นเบอร์ตรงของมันเลยหรือว่าสีมาจากเครื่องอัตโนมัติเนี่ยมันต้องมาแต่งอยู่ดีฮะเพราะฉะนั้นผมทำคลิปเพื่อจะให้ดูว่าผสมกันแบบไหนยังไงฮะเราเลยมาผสมมือกันให้เห็นฮะอ่าฮะเทแม่สีสิบร้อยแล้วก็มาคนครับ นะฮะคนดูฮะ แล้วก็ยกเทียบตามฝาถังครับมันใกล้ไหมฮะลองดูครับอ่าตายหาละฟุกแม่งเหมือนเลยทีเดียวโอ้โห อ่าต้องบอกว่าฟุกไว้ก่อนฮะเดี๋ยวบอกว่าฝีมือเดี๋ยวขี้โม้อีก <laughs> อ่าฮะไปไปพ่นกันดีกว่าพอฟุกเหมือนแล้วพ่นกันครับ อัตราส่วนผสมของสีผสมกับทินเนอร์นะอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่งฮะพอพ่นเสร็จเรียบร้อยแห้งเสร็จแล้วแล้วมาดูกันครับผมว่ามันยังขาดอะไร อ๋อยังขาด ทองทองมุกทองอีกสักนิดหน่อยอ๋อเติมเติมเติมเอาไปมุกทองจัดไป ทองหน่อยๆครับผม อ่า ไปเขียวหน่อยนึงอ่ะคนฮะ ยกมาดูเป็นไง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 เอาไปฮะพ่นต่อฮะรอบที่สองไป พ่นครับ อ๋อมาดูรอบที่สองก็ดีกว่าอ่าฮะใกล้เคียงสักกี่เปอร์เซ็นต์นะผมว่าน่าจะสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้าทำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่า พ่นใหม่ทั้งคันดีกว่า นะใกล้เคียงสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็รู้แล้วว้าป้าบ